หนุ่ม อิทธิเชษฐ์ชมพู Young Smart Farmer จังหวัดหนองคาย ความสำเร็จจากลูกจ้างแรงงานไทยในเกาหลีใต้ เก็บเกี่ยวเอาความรู้และแรงบันดาลใจด้านการเกษตร กลับมาพัฒนาพื้นที่นาล้างกว่า 30 ไร่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ จนกลายเป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่สามารถสร้างรายได้แก่ตนเองและชุมชนตลอดทั้งปี
สวัสดีครับ ผมอิทธิเชษฐ์ชมพูครับ ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงเข้าร่วม Young Smart กลับมาจากทำงานที่ต่างประเทศครับที่ประเทศเกาหลี ปี 2557 ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เข้าร่วมกับการสมัครเป็น Young Smart ในปี 2560 ครับ เข้าไปเป็น Young Smart ก็เพราะว่าอยากได้เครือข่าย แล้วก็อยากได้เพื่อนในการทำการเกษตรด้วยครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยมีวัยรุ่นที่กลับมาทำเกษตร ผมกลับมาตอนอายุ 31 ปีครับ สิ่งหนึ่งที่เรากลับมาอยู่บ้านเลยก็คือเราจะแตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะว่าคนที่ทำเกษตรส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ครับ การที่กลับมาอยู่บ้าน สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ เรามีพื้นที่เราไม่อยากเห็นเกษตรกรที่ทำรูปแบบเดิมๆทำนาแล้วก็ขายข้าวนี่ครับ เราก็เลยมาปรับเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็ ปรึกษากับครอบครัวว่าอยากทำเกษตรแบบ ผสมผสาน ให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองยกระดับสินค้าตัวเองที่เราสามารถกำหนดราคาได้เองนี่ครับและที่สำคัญก็คือกลับมาทำหน้าที่ของลูกด้วย พื้นที่บ้านไร่ชมพูนะครับมีทั้งหมด 39 ไร่ครับแต่เมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวครับก็จะเป็นการทำนา 25 ไร่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์ครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า พอผมกลับมาก็ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ มาปฏิบัติโดยการทำเป็นเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ครับ โดยแบ่งพื้นที่เป็นนาข้าว แต่เปลี่ยนจากนาข้าวเคมีก็มาเป็นนาข้าวอินทรีย์ทำสวนปาล์มน้ำมันทำสวนแบบผสมผสานครับ มีมะนาววงบ่อ มีการปลูกหม่อนพืชผักสวนครัว เมื่อมาทำการเกษตรนะครับ ผมก็จะนำนวัตกรรมทางการเกษตรเข้ามาใช้ เพื่อให้มันทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนอัจฉริยะที่เราได้รับสนับสนุนจากดีป้านะครับ โรงเรือนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ เราใช้ในการอบข้าวหางงอกอบสมุนไพร นวัตกรรมที่ใช้อยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมัก สารเร่งซูเปอร์พอดอต่างๆ ที่เราได้รับรวมถึงระบบน้ำเราจะใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรครับ เพราะว่าเราใช้พลังงานสะอาดเข้ามาทดแทน การเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เราทำอยู่ เมื่อก่อนคุณพ่อก็จะทำเป็นเกษตรแบบเชิงเดี่ยวปลูกพืชตามฤดูกาล แต่เมื่อเราได้รับนวัตกรรมเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่สามารถปลูกพืชผักนอกฤดูกาลได้ มีการอนุรักษ์ดินและน้ำทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่เราทำอยู่เราก็จะเน้นทางด้านเกษตรอินทรีย์ ลดละเลิกการใช้สารเคมีเป็นหลักครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านก็จะมีความสามารถด้านภูมิปัญญา ส่วนเราเป็นคนรุ่นใหม่ก็จะมาช่วยในเรื่องการแปรรูปเพิ่มมูลค่าผลผลิต มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรในชุมชน ตัวผมเองก็จดจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจ จดภายใต้ชื่อวิสาหกิจกลุ่มเกษตรปลอดภัยบ้านไร่ชมพู ก็จะผลักดันให้เกษตรกรในพื้นที่ช่วยกันสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัย รวมถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์ พืชผักอินทรีย์ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตที่ได้นะครับ เข้าสู่ตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์ ตลาดในชุมชน ตลาดโรงพยาบาล ตามบูธต่างๆ ที่ได้รับโอกาสจากหน่วยงานภาครัฐที่ให้ไปจัดแสดงครับ ผลงานที่ประทับใจนะครับ มันก็จะมีหลายผลงานเหมือนกัน เพราะว่าตัวผมเองก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงาน ผลงานแรกที่ได้รับเลยได้รับโอกาสจากกระทรวงแรงงานครับ ได้เป็นบุคคลต้นแบบที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีกลับมาทำหน้าที่ของคำว่าเกษตรกรนำพาชุมชนในเรื่องของการเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ด้วย ล่าสุดก็จะเป็นรางวัลของกรมพัฒนาที่ดินครับ เป็นหมอดินระดับตำบลที่สำคัญก็ที่ศูนย์ที่เราทำอยู่ก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดก็คือ เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริในปี 2565 ที่ได้รับรางวัลล่าสุดเลย ก็จะเป็นรางวัลที่ทางกลุ่มเราภูมิใจที่สุดก็คือ รางวัลชนะเลิศจากบริษัทคูโบต้าก็ได้รับรางวัลเป็นมูลค่ารวม 1,700,000 บาท จะมีรถไถมีโดรนทางการเกษตรแล้วก็เครื่องอัดฟาง เพราะว่าเราผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ลดละเลิกการเผาตอซังรณรงค์การไถกบตอซังข้าวด้วย ที่สำคัญก็คือมูลค่าที่มันเกิดขึ้นกับชุมชนการเปลี่ยนวิถีแนวความคิดของเกษตรกรในชุมชน ให้รักแล้วก็หวงแหน แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ดินแล้วก็อนุรักษ์น้ำสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชน มาตรฐานที่ได้รับนะครับ ผมก็จะได้รับมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ PGS ของกรมพัฒนาที่ดิน Organic Thailand ของหม่อนไหม ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการยื่นขอมาตรฐาน GAP Organic ของศูนย์วิจัยพืชเรื่องพืชสมุนไพรวิสาหกิจชุมชนนะครับ ผมก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2560 มีสมาชิกเกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรในตำบลเนี่ยนะครับ เป็นโครงการของ 70,000 รายถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 มีการรวบรวมเกษตรกรมีแนวความคิดว่าผมอยากให้เกษตรกรช่วยกันสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับตัวเองก่อนนำสู่ชุมชน ก็เกิดจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด 20 รายครับ กิจกรรมหลักๆที่ผมทำเลยก็คือ จะส่งเสริมให้เกษตรกรทำปุ๋ยหมักใช้เอง เหลือจากการใช้เองก็จะมีการจำหน่ายด้วย แล้วที่สำคัญก็ส่งเสริมให้เกษตรกรในกลุ่มลดละเลิกการใช้สารเคมี แล้วที่สำคัญตอนนี้เกษตรกรของกลุ่มก็ได้รับรองมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ PGS แล้ว 6 รายครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวพืชผัก แล้วก็รวมถึงการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า บทบาทและหน้าที่ของตัวผมเองก็จะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจได้รับเกียรติจากหลายๆหน่วยงานให้มาเป็น ปราชญ์ชาวบ้านด้วยของหน่วยกรอมนครับแล้วก็เป็นหมอดินอาสาประจำตำบล เป็นศูนย์เครือข่ายสปกของสำนักงานเกษตรอำเภอ มีการเข้ามาศึกษาดูงานทุกเดือนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับเราก็จะให้ความรู้ในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรแบบอินทรีย์ การต่อยอดผลผลิตด้านการเกษตร และที่สำคัญก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดของตำบล ให้เกษตรกรในพื้นที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้พอผมเป็น Young Smart นะครับก็จะมีเครือข่ายของ Young Smart ที่เราทำงานร่วมกันอยู่ แล้วตัวผมเองก็จะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยครับในพระราชินูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพจะขับเคลื่อนเรื่องการส่งเสริมให้เกษตรกรในตัวจังหวัดเราเองทำเกษตรแบบอินทรีย์ มีการรวบรวมผลผลิตก็จะมีการถวายข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่ปลอดภัยข้าวอินทรีย์ เพื่อเอาไว้ช่วยบุคคลที่เกิดอุทกภัย ตัวเราก็จะเป็นตัวแทนของอำเภอพลพิสัยในการช่วยขับเคลื่อนครับ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆใน Young Smart ที่อยู่หลายอำเภอทำงานขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังช่วยกัน เมื่อมีการเกิดปัญหาเกิดอุทกภัยเกิดขึ้นเราก็จะนำข้าวเหล่านี้ครับไปแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้เดือดร้อนครับ การดำเนินงานของบ้านไร่ชมพูนะครับ ผมก็จะดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตร เครือข่ายสปกสถานีพัฒนาที่ดินหนองคาย อีกหน่วยงานหนึ่งที่ทำร่วมอยู่ก็คือเป็นของกรอมนจังหวัดหนองคาย ภาคเอกชนก็จะเป็นของบริษัทคูโบต้าครับที่เราทำงานร่วมกันอยู่ ถ้าหากจะพูดถึงอาชีพการเกษตรนะครับ ผมมองว่าทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ก็จะหายออกไปจากวงจรของการทำอาชีพเกษตรกรรมอยู่แล้ว เราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เลยมองว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่กลับมาสานต่ออาชีพเหล่านี้มันก็จะหายไปจะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ลดน้อยลง ผมเองมองว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสกลับมาแล้วก็มาพัฒนาสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็สามารถเป็นต้นแบบให้คนอื่นได้ ผมก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจครับ อย่างน้อยๆเราก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันกลับมารักแล้วก็หวงแหนผืนดินตัวเอง ตัวผมเองได้ไปเรียนรู้แล้วก็อบรมหลายๆอย่าง เรายิ่งเห็นว่าการที่เราได้เกิดมาอยู่พื้นแผ่นดินไทยเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราแล้วก็คนอื่นได้เป็นอย่างยิ่ง ผมก็อยากเห็นคนรุ่นใหม่นะครับช่วยกันรักษาแล้วก็อนุรักษ์ผืนดินเอาไว้ให้คงอยู่ ถ้าจะพูดถึงบทบาทและหน้าที่ที่เราทำงานร่วมกับชุมชนอยู่ ตอนนี้ผมก็พยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับ ช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้เกษตรกรลดต้นทุนของตัวเองลง ก็พยายามให้เขาอนุรักษ์ดินผืนดินของเขาให้มันมีธาตุอาหารที่เพิ่มมากขึ้น ตัวเกษตรกรเองทุกวันนี้จะใช้สารเคมีเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการทำเกษตรการเผาฟาง เผาตอซังครับ แต่ตัวผมเองก็จะขับเคลื่อนโดยการเป็นแปลงสาธิตการไถกบตอซังการหว่านปุ๋ยพืชสดอย่างเงี้ยบำรุงดิน ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมเราถูกทำลายด้วยสารเคมี ตัวผมเองก็จะทำเกษตรแบบพึ่งพาตัวเองได้ที่ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมเป็นเกษตรแบบ BCG จะมีการหมุนเวียนมีการเลี้ยงสัตว์ในแปลง แล้วก็มีการตัดหญ้าให้สัตว์ มูลสัตว์ที่ได้เราก็จะเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำปุ๋ยหมักครับ แล้วก็เศษวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวหรือพวกแกะก็เป็นปุ๋ยหมักส่งคืนให้กับพื้นดินเราได้ แผนของการเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรเราก็จะมีการจัดการนะครับ โดยจะมี กลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าเป็น smart farmer ในชุมชนเราเนี่ยครับช่วยกันสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัย ตัวเราเองเป็น Young Smart Farmer แล้วก็จะมีการวางแผนในการเพิ่มมูลค่าแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรแบบอินทรีย์การขอใบรับรองต่างๆ มาตรฐานต่างๆ ถ้าจะพูดถึงราคาการขายผลผลิตตัวอย่างนะครับหม่อนมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 บาทถึง 100 บาทต่อ 1 กิโล แต่เมื่อเรานำมาแปรรูปนี้ครับผมก็จะมีการทำแยมหม่อนแล้วก็น้ำมันเบอรี่เพื่อสุขภาพแล้วน้ำหมักผลไม้หรือไวน์หม่อนเพื่อเพิ่มมูลค่า ถ้าเราขายผลสดบางครั้งผลผลิตมันเยอะเกินเราก็จะต้องนำมาแปรรูป หากเราขายผลสดในราคากิโลกรัมละ 80 บาท แต่เมื่อเรานำ1กิโลมาแปรรูปเราจะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าถึง 4 เท่าต่อ 1กิโลกรัมนะครับ ถ้าเป็นหม่อนที่แปรรูปเป็นน้ำเพื่อสุขภาพก็จะขวดละ 35 บาท น้ำหมักลูกหม่อนก็จะอยู่ที่ขวดละ 200 บาท หลังจากที่เรามีผลผลิตที่เราแปรรูปแล้วนะครับ มีตลาดออนไลน์ที่ตัวเองขายด้วยโพสต์ขายออนไลน์เพจของตัวเอง ของอันเนี้ยมันก็จะมีลูกค้าที่รักสุขภาพครับเข้ามาอุดหนุนอยู่แล้วเราก็มองหาการกระจายสินค้าที่เราทำอยู่ให้สามารถไปจำหน่ายในจุดอื่นๆได้ ความเป็นไปเป็นมาของบ้านไร่ชมพูนะครับ ชมพูเนี่ยเป็นนามสกุลคุณปู่ครับ เราทำตรงนี้มันเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งสวน เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้กันแล้วก็พยายาม ให้บ้านไร่ชมพูตรงนี้สามารถให้ความรู้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆได้ ทางกลุ่มของเราเองครับมันก็จะมีการนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์อาทิเช่นข้าว ที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นข้าวอินทรีย์เราก็จะมาทำเป็นข้าวกล้องเพื่อสุขภาพข้าวหางงอกเพื่อสุขภาพเราก็จะนำตู้อบที่เราได้เนี่ยมาอบข้าวทำเป็นผลผลิตที่มันปลอดภัยและก็สะอาดให้กับผู้บริโภคครับการประชาสัมพันธ์เนี่ยตัวผมเองก็ประชาสัมพันธ์ในเพจของตัวเองด้วยในก็ Facebook ส่วนตัวของตัวเองแล้วที่สำคัญก็จะมีหน่วยงานภาครัฐครับเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการ ประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสภาเกษตรกองทุนฟื้นฟูพัฒนาชุมชนอำเภอที่เราทำอยู่และที่สำคัญก็จะมีตลาดออนไลน์ที่เราจำหน่ายอยู่เป้าหมายที่ผมตั้งใจเอาไว้อยากผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยแหละครับได้รับรองมาตรฐานแล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนตัวเองไปในการทำเกษตรแบบปลอดภัยรวมถึงเป็นเกษตรอินทรีย์ที่เพิ่มมากขึ้นถ้าเรามีกลุ่มคนกำลังพลที่เยอะพอสมควรแล้ว ตัวเกษตรกรเองก็จะมีอำนาจในการต่อรองราคาว่าอีกเรื่องนึงที่อยากจะทำหรือก็ส่งเสริมก็คืออยากทำเป็นตลาดชุมชนรวบรวมผลผลิตทางการเกษตรเป็นจุดรับซื้อเป็นตัวเชื่อมหรือรวมถึงการรับรองมาตรฐานให้กับกลุ่มเกษตรกรการคัดผลผลิตทางการเกษตรก่อนที่เราจะส่งต่อให้กับผู้ค้าเป้าหมายหรือสิ่งที่อยากจะส่งออกไปต่างประเทศตอนนี้ตัวผมเองผลิต สมุนไพรอบแห้งให้กับทางบริษัทผลิตแชมพูส่งออกที่ประเทศอังกฤษครับตัวหนึ่งทางบริษัทเองที่เขาต้องการก็คือสารสกัดจากสมุนไพรที่สามารถเพิ่มมูลค่าจากสมุนไพรกิโลกรัมละไม่กี่บาทให้เป็นมูลค่าที่สูงได้อยากได้องค์ความรู้ในตรงนี้มาด้วยเรื่องรายได้สิ่งที่ผมตั้งใจทำเอาไว้เป้าหมายที่เราตั้งใจทำเอาไว้เนี่ยผมมองว่าจากรายได้เดิม 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนผมอยากให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือนที่เราจะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วก็สามารถจ้างแรงงานในชุมชนได้ทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรในชุมชนขาดก็คือเรื่องแรงงานนวัตกรรมที่จะมาช่วยพัฒนาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรถ้าเกษตรกรมีรายได้ที่จำกัดแล้วก็การที่เราจะได้นวัตกรรมที่มันมีมูลค่าสูงเข้ามาใช้ในแปลงเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากแต่ตัวผมเองมีเป้าหมายวัตถุประสงค์อยากให้มันมีรายได้ที่มันกระจายไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตัวเราคนเดียวแต่เราสามารถกระจายรายได้เหล่านี้ให้กับกลุ่มหรือคนที่เขาพร้อมเดินไปกับเราได้การเป็น Young Smart สิ่งหนึ่งที่เราได้เลยจาก Young Smart ก็คือองค์ความรู้เครือข่ายที่ยังดำเนินงานร่วมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ตัวของ Young Smart หลายๆคนตัวผมเองครั้งหนึ่งก็เคยเป็นคณะกรรมการของ Young Smart เรามองว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองเลยก็คือแนวความคิดจากที่เราจากทำเกษตรแบบตัวเองเป็นนักธุรกิจก็อยากให้มองว่าเราจะทำงานแบบไหนที่เราสามารถนำพาชุมชนไปได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเราเป็นคนรุ่นใหม่ก็อยากเห็น คนรุ่นใหม่ช่วยเหลือสังคมในรูปแบบอาจจะเป็นการทำเกษตรที่ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำเพื่อส่วนรวมแล้วหรือว่าหลายๆคนเป็น Young Smart ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างน้อยๆก็ยังมีการจ้างงานช่วยเหลือชุมชนในด้านรูปแบบของแรงงานอยากให้ Young Smart นะครับที่จะเข้ามาเป็น Young Smart เนี่ยมองภาพรวมให้ตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าเราเข้ามาเป็น Young Smart เพื่ออยากพัฒนาตัวเองในรูปแบบไหนถ้าเป็นองค์ความรู้อย่างน้อยๆมีแน่นอนเครือข่ายมีแน่นอนแล้วก็พัฒนาตัวเองด้านธุรกิจอย่างน้อยๆก็จะมีกลุ่มเครือข่ายที่เป็น Young Smart ด้วยกันนะครับให้แนวทางให้วิสัยทัศน์ตัวผมเองก็ได้รับโอกาสนั้นมาจากการเป็น Young Smart เหมือนกันมาสานต่อโดยการมาพัฒนาชุมชนที่เราอยู่ครับเราไม่ได้เดินคนเดียวแต่เราพาชุมชนเดินไปด้วยตัวเราเองก็ต้องเป็นต้นแบบให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีในการขับเคลื่อนครับ ช่องทางการติดต่อของบ้านไร่ชมพูเพจ Facebook บ้านไร่ชมพูแล้วก็อิทธิเชษฐ์ชมพูนะครับก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวพิกัดที่ตั้งสวนนะครับบ้านเลขที่117หมู่10บ้านโคกพัฒนาครับตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเบอร์ติดต่อ 0953245049 ครับการเข้ามาศึกษาดูงานด้วยทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมถึงน้องๆนักศึกษานักเรียนต่างๆครับก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ครับ